อีกที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะคะที่คุณสามารถมาได้เลยนะคะ ตามร้านอาหารที่เขาเตรียมเอาไว้สำหรับ ฤดูร้อนนะคะ นี่สวยงามมาก Salve <laughs> Simpatica, salve.
Bentornato!
Beh, สวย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  C'è un festa qui, eh? C'è bottiglia, tutto. Festa, festa, festa. หล่อเชียว พนักงานหล่อบรรยากาศดีค่ะ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ เป็นบาร์ที่ของอิตาลีนะคะ ซึ่งอยู่ที่ฝรั่งเศส ยังไงก็มาเที่ยวกันได้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีวิวดี อีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำหรับคนต้องการเที่ยวนะคะ พักผ่อนกับทะเล แสง สวยๆ จากน้ำทะเลและแสงแดดค่ะ